สวัสดีค่ะผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านนะคะแล้วก็สวัสดีลูกๆนักเรียนป สอง ที่น่ารักทุกคนนะคะหลังจากที่ครูนันนะคะก็ห่างหายไปหลายวันเชียวนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้นะคะคุณครูมีการเตรียม เอกสารเพื่อที่จะเตรียมประเมินการยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมระดับสามดาวนะคะก็จะยุ่งๆนิดนึงค่ะแต่ก็หาเวลามาทำคลิปนะคะพานักเรียนอ่านเขียนนะคะเพื่อที่จะให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูนันจะพานักเรียนมาฝึกอ่านนะคะ ในในรายวิชาภาษาไทยค่ะ เป็นมาตราแม่กอกานะคะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันเลยจ้า ค่ะวันนี้เราจะมาเรียนในมาตราที่หนึ่งนะคะลูกแม่กอกาแม่กอกาคืออะไรคะแม่กอกาคือพยางค์หรือคำที่ไม่มีเสียงตัวสะกดไม่มีเสียงตัวสะกดนะคะอ่าหรือเสียงพยัญชนะท้ายตัวสะกดคืออะไรคะอย่างเช่นคำว่า กอ โอดอ กดอ่านว่ากดอย่างนี้ดอเด็กคือตัวสะกดนะคะแต่ถ้าคำว่า กา มันไม่มีตัวสะกดค่ะลูกจะเป็นแม่กอกานะคะไม่มีตัวสะกดนะคะจำไว้ค่ะ อ่าต่อไปนะคะ อาจจะมีวรรณยุกต์หรือไม่มีก็ได้ หรือบางคำอาจจะมีตัวการันด้วยก็ได้ อ่านะคะ อาทิคำว่า คูหา พา ชี พระ ฤาษี เล่โช เห็นไหมคะตัวนี้มีการันนะคะแต่ว่าไม่มีตัวสะกดนะหรือ อ่า อันนี้มีไม่มีวรรณยุกต์นะคะก็ยังเป็นแม่กอกาต่อไปพาสีมรณาสามี อุระ และก็มีคำอื่นๆอีกมากมายอ่ะทีนี้เรามาลองลองดูการอ่านสะกดคำและการแจกลูกนะคะให้อ่านออกเสียงดังนี้ค่ะ อ่านักเรียนดูค่ะ คูหา อ่านว่า คออูคู หออาหา อ่านว่าคูหา อ่านไปพร้อมๆกันนะคะ พาชี อ่านว่า พอ อาพา ชออีชี อ่านว่าพาชี ฤาษี อ่ะคำต่อไปนะคะฤาษีอ่านว่าฤาสออีสีอ่านว่าฤาษี โช อ่านว่าชอโอโช อ่านว่าโช นารีอ่านว่านออานา รออีรี อ่านว่านารี อ่ะทีนี้มาดู ตัวอย่างคำในมาตราตัวสะกดแม่กอกากันนะคะมีคำอะไรบ้างมาฝึกอ่านไปพร้อมกันเลยค่ะหนึ่ง กา เยื่อใย คู่ น้ำ เล่ อ่ะ พา ชะลอ กระทะ มะเมีย เรือใบ อาชา อำนวย สี เสากระทู สเนหา โมทนา ยู่ยี่ พายุ นารี ไต อ่ะนักเรียนพอจะอ่านได้ไหมคะให้นักเรียนกลับไปฝึกอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะนักเรียนคะเราจะมาฝึกอ่านใบงานต่อไปพร้อมกันนะคะเรายังอยู่ในแม่กอกานะคะสำหรับใบงานนี้นะคะครูให้นักเรียนจดลงในสมุดแล้วนะคะเมื่อวานนะคะทีนี้คุณครูจะพาฝึกอ่านค่ะมาอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะลูก เรือ เรือ แกะ แกะ ปลา ปลา ปลาอยู่ไหนคะในน้ำเรืออยู่ในไหนคะ เรือก็อยู่ในน้ำนะคะลูกเรือเป็นพาหนะชนิดหนึ่งนะคะแกะ แกะเป็นสัตว์เลี้ยงนะคะลูกนะในบ้านเราไม่มีค่ะจะอยู่ในเมืองหนาวนะคะ ไข่ ไข่ไข่ไข่อะไรคะไข่ไก่หรือไข่เป็ดนะคะแต่ถ้าสีอย่างนี้เขาเรียกว่าไข่ไก่นะคะ ไข่ มะละกอ มะละกอ กระทะ กระทะ กระทะอยู่ที่ไหนคะ อยู่ในครัว มะละกอ มะละกอเป็นผักหรือผลไม้คะลูก เป็นผลไม้นะคะ หัวใจ หัวใจ หัวใจเป็นอะไรคะ เป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายนะคะ จริงๆแล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่าหัวใจมันเป็นรูปอย่างนี้หรือว่าสีชมพูอย่างนี้ไหมนะคะ แต่เนื่องจากว่านะคะเราใช้หัวใจนะคะ เป็นสื่อแทนความรักนะคะ ก็เลยให้เขาเป็นสีชมพู ต่อไปค่ะ นาฬิกา นาฬิกา นาฬิกาใช้ทำอะไรคะ ใช้บอกเวลา อ่า เดี๋ยวครูพาอ่านอีกหนึ่งรอบนะคะ พร้อมกันค่ะลูก เรือ เรือ แกะ แกะ ปลา ปลา ไข่ ไข่ มะละกอ มะละกอ กระทะ กระทะ หัวใจ หัวใจ นาฬิกา นาฬิกา อ่า ลองฝึกอ่านให้ได้นะคะ มีทั้งหมด แปด คำ สำหรับใบงานนี้นะคะ ครูให้นักเรียนนะคะ ทาอ่ะ ครูให้นักเรียนอ่านคำเหล่านี้ให้ได้นะคะ อ่านพร้อมกับถ่ายคลิปวิดีโอมาส่งคุณครูหนึ่งคลิปนะคะ หวังว่านักเรียนทุกคนนะคะ จะติดตามงานของตัวเองให้ได้ทุกงานนะคะลูกปสองที่รักทุกคนนะคะ ให้ฝึกอ่านให้ได้นะคะ แล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอมาส่งครูนันจำนวนหนึ่งคลิปนะคะ อ่า แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ปสองที่รักครูนันสู้ๆนะคะ